สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำข้าวเหนียวสังขยานะคะอ่ะ ต่อเนื่องจากข้าวเหนียวมะม่วงเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมนะคะ อันนี้เป็น เราจะทำน้ำกะทินะคะ เพื่อมูนข้าวเหนียวเนาะอันนี้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ400 กรัมนะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยกะทินะแม่โอ๋ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ วันนี้ใช้อยู่2กล่องกล่องละ250 กรัม รวมเป็น500 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเนาะอ่ะพอเรา ใส่กะทิตอนนี้เรายังไม่ต้องจุดเตานะคะ ก็ใส่ส่วนผสมลงไปก่อนนะคะใส่ครบทั้ง2กระป๋อง2กล่องแล้วเราตามต่อด้วยเกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชานะ แล้วก็ต่อด้วยใบเตยนะ 3-4 ใบ แล้วก็จุดเตาคนไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ ถ้าเกิดใช้ไฟแรงเดี๋ยวกะทิจะแตกมันนะข้าวเหนียวมูนของเราจะไม่ค่อยอร่อยนะคะพอเขาได้กลิ่นหอมเสร็จเรียบร้อยก็ปิดเตาได้เลยพักไว้นะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ น้ำหนัก 1,000 กรัมนี่คือน้ำหนักก่อนแช่น้ำเป็นข้าวเหนียวสารนะคะ เรามาแช่น้ำแล้วเรานำมานึ่งเนาะแล้วก็นี่น้ำกะทิที่เราทำไว้นะคะนำมาราดบนตัวข้าวเลยนะคะทำอย่างนี้เม็ดข้าวของเราจะไม่หักไม่แตกมากเนาะมาก็ทำสัก 2-3 รอบนะ ราดไปราดมาอย่างนี้นะคะ ก็ทำไปนะคะ ในคลิปแม่โอ๋ทำอยู่ประมาณสัก4รอบนะ นี่ราดอย่างนี้นะ พอ สลับไปจน4ครั้งนะคะนะพอครั้งที่4เสร็จเราก็เทอย่างนี้เลยนะ เทคว่ำหน้าลงไปเลยนะคะ นี่ ก็พอได้อย่างนี้เราก็คนนิดนึงนะคะนี่เห็นไหมเราไม่ต้องใช้คนมากนะคะ ก็นิดๆหน่อยๆพอให้ข้าวเขาแตกตัวก็พอนะคะ พอคนเสร็จเรียบร้อยเขา ข้าวแตกตัวเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็นำน้ำกะทิที่เหลือนะ ที่เราราดข้าวแล้วมันมีเหลืออยู่นะคะนำมาใส่ให้หมดเลยนะคะ พอใส่ลงไปแล้ว เราก็จะ คนนะ คนข้าวให้น้ำกะทิ เข้าไปในข้าวให้หมดเนาะนี่อย่างนี้นะคะทำไม่ยากนะพอถึงเวลานี้นะ เดี๋ยวเราจะพักข้าวเหนียวไว้นะคะ พักไว้ สัก5นาทีนะคะ นี่นะฝาปิดหาภาชนะปิดให้เรียบร้อยนะคะ พักไว้สัก5นาทีเนาะ พอพักไว้5นาทีครบ5นาทีนะคะ เรามาเปิดนะ แล้วทีนี้เราก็จะพลิกข้าวเห็นไหมข้าวเขาจะขึ้นเงาสวยดีนะคะ อันนี้แม่โอ๋ใช้เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดอยนะคะ พอดีเขาเอามาฝากนะคะ ถ้าเกิดใครจะใช้เป็นข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวเขี้ยวงูก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นอาการว่าเสร็จละนะคะข้าวเหนียวเก็บไว้นะ ทีนี้เราจะมาทำสังขยากันนะคะ อันนี้เป็นไข่เป็ด6ฟองนะคะ ใครจะใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้นะ แล้วแม่โอ๋ก็จะใส่เป็นใบเตยลงไป 3-4 ใบนะคะ ขยำเพื่อเพิ่มความหอมของสังขยาลดกลิ่นคาวไข่นะคะ ใส่ไป6ฟองนะ ถ้าเกิดจะใช้ไข่ไก่นะคะ ใช้ประมาณเบอร์1สัก7ฟองนะคะอ่ะและทีนี้อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะ320 กรัมนะคะ แม่โอ๋ก็เอาไปขูดขูดขูดสไลด์สไลด์ให้เป็นชิ้นบางๆนะ เพื่อที่เราจะขยำง่ายๆนะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยเกลือป่นนะคะ1ครึ่งช้อนชานะคะทีนี้ก็ขยำนะคะ ขยำส่วนผสมให้น้ำตาลละลายดีหมดนะคะพอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่โอ๋ก็จะใส่เป็นหัวกะทินะคะ อันนี้ก็เป็นกะทิกล่องเหมือนกันนะคะ ยี่ห้ออร่อยดีเหมือนเดิมนะคะ7ไม่ใช่7สิ400 กรัมนะ แล้วก็ตามต่อด้วยน้ำเปล่านะคะ100 กรัมนะ ใส่แล้วทีนี้เราก็คนส่วนผสมทุกอย่างนะแม่โอ๋ใช้ตะกร้อมือคนเลยนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอเขาเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในคลิปนี้แม่โอ๋ใช้ถาด8คูณ8นะ8คูณ8นิ้วสูง นิ้วครึ่งนะคะ เทใส่ลงไปนะ กรองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ กรองเสร็จเรียบร้อย พอทีนี้พอเรา เสร็จแล้วเราจะนำไปนึ่งนะคะ การนึ่งสังขยาถ้าอยากให้สังขยาหน้าแตกฟูแบบว่า เยอะๆก็ใช้ไฟแรง ถ้าชอบแบบ ฟูไม่เยอะหรือหน้าเนียนๆก็ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะนะก็ลองดูนะคะอันในคลิปแม่โอ๋ใช้เป็น ไฟค่อนไปทางอ่อนนะคะ แต่ไม่ได้ว่าอ่อนจ๋านะคะ ค่อนไปทางอ่อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะอ่ะนึ่งไป30 นาทีได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้เราจะมาห่อกันเนาะอันนี้แม่โอ๋ก็จะ ทำแบบเป็นห่อเล็กนะคะ ห่อเล็กก็ตักข้าวเหนียวมาประมาณช้อนหนึ่งนี่ก็เป็นสังขยาพักให้เย็นนะคะ พักให้เย็นแล้วค่อยมาใส่ในข้าวเหนียวของเรานะ นี่ก็ห่อแบบนี้ตัดใบตองนะคะเฉียงปลายและท้ายนะคะ แล้วก็ห่อไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับลงข้างล่าง นี่ อันนี้คือห่อแบบโชว์หน้านะคะ เล็กๆเป็นคำเป็นคำนะ และทีนี้ก็จะห่อแบบห่อใหญ่นะ ห่อเหมือน อะไรอะ ห่อนึ่ง <laughs> นี่ก็เป็นข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวเลยแม่โอ๋ค้างคืนไว้ประมาณ1คืนแล้วนะคะ แล้วค่อยนำมาห่อนะ ทานไม่หมดก็เลยมาทำสังขยาต่อนะ ตอนแรกทานคู่กับข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ นี่ห่อก็ไม่ยากนะคะ นี่พับเข้าไปนะคะ นี่ ก่อนจะพับเราก็ดันให้ไปชิดกับตัวข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็บีบเข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ทรงแบบนี้มานะคะ โอเคนะ ก็ ใช้ไม้กลัดนิดหนึ่งนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะโอเค นี่นะ ก็หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะคะ งั้นแม่โอ๋ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ